ชีวิตดีดี love กินแล้วนอนครับ พ่อไม่อยู่ครับ พ่อไปหาหญ้า ลูกชายก็ท่าอยู่เฮือนแล้วก็นอนเวนครับ กินแล้วนอน นอนตอนใดอีแม่ก็นอนเฝ้าอยู่นี่ แม่ก็นอนเฝ้าอยู่นี่ ลักงีบลุกขึ้นมาละว่าลูกชายนอนแล้ว นอนตลอดครับ บรรยากาศดีน่านอนมากครับ คุณชายสายนอนครับ กินอิ่มก็หลับพักผ่อน รอหญ้าจากพ่อครับ หญ้าอ่อนๆหวานๆครับ หญ้าอ่อนหมดครับ ต้องไปหามาเสริมคุณชาย กินแล้วนอน ได้ มันมีไผสำบายเท่าผู้ชาย คุณชาย love ดอก วันนี้คุณแม่ก็ไปทำบุญมานะครับ ไปเฮ็ดบุญข้าวสาก ข้าวสากเขมร ข้าวสากลาว ข้าวสากไทย กับวันที่ผ่านมาแล้วนะพี่น้อง ทางเพ็ง อันนี้ทางแฮม ทางดับ มื้อดับ ข้าวสากเขมร ข้าวสากส่วยแล้ว แม่ love เป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งเขมรกับลาว ติดเขตสุรินทร์ สารคาม สุดเขตสารคาม มาติดเขตสุรินทร์นะพี่น้อง อีแม่ love มีบ้านเดียวขอหลอในอำเภอพยัคฆ์ ในอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ติดเขตจังหวัดสุรินทร์ อำเภอชุมพลบุรีนะครับ มีบ้านเดียวขอหลอที่เฮ็ดโลนตาเขมร พร้อมทางชาวสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษนะพี่น้อง มื้อเดียวกัน มีบ้านเดียวขอหลอ อีแม่ love ก็ไปมาเมื่อวานนี่ ว่าสิถ่ายมาอันบรรยากาศมาฝากพี่น้องเอ้ย เอาหลานไปนำ บ่ได้จับฮอดโทรศัพท์ จับตั้งแต่หลาน รถก็หลายแล่น เอาตั้งแต่หลาน ว้าย จักม่วนจักเมื่อย ให้พี่สาวเฝ้าชาย love กับแม่พิมพ์ พาน้องเกลือไป พี่น้องเอ้ย ซ้ำตาสิฮอดบ้าน เว้าพื้นหลานซะก่อน ดื้อ บักอย่างคัก ขี่รถไปก็อยากขับแต่รถ นอนโกนทวนทวน วันรวมญาตินะครับ วันรวมญาติเมื่อวาน ปกติถ้าแม่ love บ่ฟ้าวก็ต้องอยู่เส้นค่ำๆค่อยกลับนะพี่น้อง แต่ว่าแม่ love ก็คิดฮอดลูกชาย บ้านย่าก็ไปช่วงไปซื้อของวันที่ 15 ไปซื้อข้าวบ้านย่า ไปซื้อของให้ย่า เข้าบ้านย่า เตรียมงานไว้ เพิ่นก็เส้นมื้อเดียวกันวันที่ 16 บัดพอวันที่ 16 พ่อ love ก็พาแม่ love ไปบ้าน มันมีสองทางนะพี่น้องไป มันต้องแบ่งมื้อกันไป ก็เลย ว่าสิเก็บภาพบรรยากาศรวมญาติมาให้ดู มาให้ชมเด้อพี่น้อง โอ้ย วุ่นวายครับ วุ่นวาย อีพ่อ love ก็คิดฮอดลูกชายกับลูกสาวเพิ่น ไปกะซั่วสิย่างยายข้าวหนมข้าวต้มคู่เฮือนเนาะพี่น้อง แต่ก่อนนี้แม่ love สิยายประมาณ 16 หลัง เอาแบบเหง้าๆ ลูกพี่ลูกน้องที่แยกแตกออกไปจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลาย แต่เดี๋ยวนี้แม่ love ก็ลดลงมาแล้ว เศรษฐกิจบ่ดี <laughs> เศรษฐกิจบ่ดี แม่ love ก็ไปบ่ครบ เลือกเอาแต่แบบโคตรๆใหญ่ๆ เหง้าๆใหญ่ๆเลยพี่น้อง ม่วน มื้อวานไปนี่ก็ม่วน เทิงม่วนเทิงเมื่อย เมื่อยหลาน แต่ม่วนได้กลับบ้าน พ้อหน้าพ่อแม่พี่น้องครบทุกคนนะพี่น้อง แม่ love คลิปแม่ love ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง บรรยากาศแต่ละมื้อแต่ละเว็นของแม่ love ก็ได้ เพราะว่าอีพ่ออยู่คนเดียว อีพ่อก็ยาก ไปพุ้นไปพี้ เดี๋ยวก็ไปหาหญ้า เดี๋ยวก็ไปหว่านปุ๋ย เดี๋ยวก็ไปนั่นไปนี่ เราคนเดียว ก็มี FC เพิ่นเคยถามนะว่า ทำไมแม่ love ไม่เอาชาย love ไปแสดง อยากไปแสดงนะพี่น้อง แต่ว่าไม่มีเวลาให้ลานแสดง เราก็ คือบ่มีเวลาให้เพิ่นก็ไปบ่ได้นะพี่น้อง จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวนี่ พ่อ love ก็สิต้องแล่นไปเข็นข้าว สรุปก็ชาย love กินช้างกินนอนครับ <laughs> กินเงินเดือน ช้างกินนอนครับ บ่แม่นช้างแสดงครับ ช้างกินนอน นอนแบบสบายๆนะ อีแม่ก็นั่งถ่ายแบบสบายๆ เว้าเอานะพี่น้อง บรรยากาศดีๆ น่านอนมากครับ ตอนกลางคืนนี่โกนแฮงเลยพี่น้องโกนแบบเอ้ยเสียงดังปาด เทิงโกนเทิงพายลม เนื้อหนังก็เริ่มเหลี่ยมๆขึ้นมาแน่ล่ะ แต่ง่านี่ออกซาแท้น้อเถียงกันอยู่พี่น้องเถียงกัน เถียงกันกับพ่อ love พ่อ love บอกว่างาแม่ love ก็ไม่มั่นใจได้ว่างาคือ ขนายเนาะสิเป็นสีดอคือสิเป็นอันช้างงาเนาะแม่ love ก็บ่กล้า การันตีบ่กล้าฟันธงดอกเพราะว่าเฮาก็เบิ่งบ่ออก แต่ว่าพ่อพายแบงค์บอกว่ามาลงกันกับพ่อพายแบงค์เลยเขาว่าช้างงาช้างงาแท้เขาว่า อีแม่ love ก็บ่กล้าเว้าดอกเพราะว่า ไม่มั่นใจครับบ่เคยมีช้างงาครับ <laughs> เหมือนแม่พิมพ์พ่อ love บอกว่าแม่พิมพ์ท้อง พี่เสือเมามาก็บอกว่าแม่พิมพ์ท้องใช่ไหมป้า ก็ไม่กล้าการันตีแต่พ่อ love มั่นใจว่าท้องแต่แม่ love บอกว่า ออกมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ เพราะว่าถ้าท้องสองนี่ มันเบิ่งยากพี่น้องเพราะว่าเขาเคยมีแบบถ้ามันสร้างแล้วเขาก็ดูตรงที่นมเนาะดูเบิ่งนมเพิ่นนะ ลูกแรกก็เบิ่งนมกะ คือไข่ขึ้นมันก็เป็นไข่ออกป่องเนาะ มันก็เบิ่งง่ายแต่ว่าลูกที่สองนี่ เต้าเขาเคยมีแล้วบัดนี้จักเต้านมแท้จักหยังที่แม่ love ก็บ่เข้าใจ บ่กล้าการันตีบ่กล้าฟันธงนะว่า 100%แต่พ่อ love เพิ่นบอกว่า 80-90% แล้วสร้างเพิ่นว่า รอลุ้นต่อไปนะครับ บรรยากาศบ้านชาย love จะเป็นประมาณนี้นะครับ กินอิ่มแล้วนะครับกินตั้งแต่เช้าพี่น้องกินตั้งแต่เช้ามาแล้วกินน้ำก็กินแล้ว จนคุณชายอิ่มแล้วก็นอนเหลือแต่แม่พิมพ์แม่พิมพ์ก็อยากนอนคือกันเด้นะ นางก็ง่วงเหมือนกัน คนถ่ายคลิปกับบุลุกย่างนะพี่น้อง <laughs> นั่งถ่ายคลิป ถ่ายลูกชายนอนอย่างเดียวครับ ให้นอนเขานอนอิ่มๆก่อนพี่น้อง วันนี้ฝนจะตกอีกไหมเนาะ อยู่บ้านนั่นแล้งพี่น้องเอ้ยทางบ้านแม่ love ไป ปุ๋ยเพิ่นก็บ่ทันได้หว่านผู้ลางคนก็บ่ทันได้หว่านรอบแรกรอบสองก็บ่ทันได้หว่าน ผู้ลางคนก็ได้หว่านรอบแรกรอบสองบ่ทันได้หว่าน ครับนอนสบายสบายแล้วครับ love ได้ยินแต่เสียงนกเจี้ยวจ้าเจี้ยวจ้า บรรยากาศดีมากครับเงียบๆ อีแม่ love ก็บ่มีอันคลิปที่ลงเนาะพี่น้อง มื้อสองมื้อถ่ายเทื่อหนึ่ง ย้าน FC เพิ่นเบื่อ ไม่มีคอนเทนต์เลย <laughs> อีแม่ love ก็บ่มีคอนเทนต์หยังหรอก คอนเทนต์ก็คือกินแล้วนอนนี่ล่ะ love นี่ นอนครับ ไปหาอันเดอะแก๊งไปหาหมู่ก็บ่ได้ช่วงนี้ ไม่ใช่ว่าไม่สบายนะคะ คือพ่อ love บอกว่าผอมไม่อยากเอาไป อายเขา พ่อ love ว่า อยากอายหมู่ลูกจ่อยโพดเพิ่นว่า เคยไปแบบแมนๆ มาดๆ ไปวันนี้เหี่ยวๆ เหี่ยวๆ เพิ่นว่า ให้อ้วนกว่านี้ก่อนจั่งสิไป เพิ่นว่า นี่ก็พ่อ love ก็ไม่อยู่นะคะ ไปตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้ากับแจ้ หญ้ากับแจ้ เอามาไว้ให้ลูกชายเพิ่นกิน พอดีพ่อมาก็ตื่นพอดี หวังว่า FC คงไม่เบื่อ love กับแม่พิมพ์ก่อนนะครับ ฝากช่องพลาย love เราด้วยนะครับ รัก love กับแม่พิมพ์น้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะครับ ฝากกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย love เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ